ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมมินี่ครับผมอันนี้คือพลุสิบบาทนะผมสามสิบนัดหนึ่งอันกับ ภูเขาไฟนะผมทีแรกนะผมคลิปก่อนหน้านั้นก็คือผมได้มีการจุดผิดพลาดนิดหน่อยครับผมทีแรกผมคิดว่าพลุแบบเนี้ยมันเป็นเหมือนพลุโอ่งแบบนั้นไงแต่ที่ไหนได้ครับผมมันเป็นแบบว่าจุดแล้วก็พุ่งขึ้นไปเหมือนดอกไม้ไฟแบบนั้นหรือเปล่านะผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะผม ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินโทรมา โอเคนะผมนี่ครับผมอ่าภูเขาไฟนะฮะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะ นี่ครับผมก่อนที่เราจะจุดนะเดี๋ยวเราขอ sample ไอ้ตัวนี้ก่อนนะนี่ครับผมอ่ะ ตัวนี้ครับผมพุ อ่ะมาครับผม โอเค อ่านี่ไงเดี๋ยวเรามาดูนะผมว่าจะเห็นสีหรือเปล่าอ่าเห็นอยู่นะ โอเค นี่ไง โอเค โอ้โหทะลุเลยอะครับ นี่ โอเค โอเคผมผมคิดว่าตอนนี้น่าจะหมดแล้วนะผมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราขอเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของนี่ครับผมโอ้ภูเขาไฟครับผมนี่ ภูเขาไฟนี่ไงนี่ครับผมอันนี้จุดเสร็จแล้วนะนี่ครับผมอ่ะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูนัดที่หนึ่งกันเลยนะผม นี่วางพื้นที่ที่เรียบๆนะฮะ พร้อมกันแล้ววิ่งครับผมโอ้โห พี่น้องฮะ โอ้โหพี่น้องครับ นี่ฮะ อู้มันแตกที่นี่หนึ่งนัดแล้วแตกข้างบนแต่มันไม่เป็นเหมือนพลุดอกไม้ไฟนะผมอันนี้ อู้ โอเคอยู่นะ นี่ไง โอ้ตอนนี้เศษกระดาษครับผมนี่ฮะ น้อง <laughs> นี่เป็นไง โอ้สวยอยู่นะ โอ้แต่ขึ้นบนท้องฟ้าเสียงดังแบบกระจายไปทั่วเลยนะผม มา เดี๋ยวเรามาดูอีกนัดหนึ่งนะผม เราต้องถอยห่างๆหน่อยนะผมมันอันตรายมากเลยนะผม มา โอ้โห พี่น้องฮะ เจ๋งไปเลยฮะ นี่ไง โอ้โห ภูเขาไฟเท่อยู่นะ เท่อยู่นะอันเนี้ยเล่นในวันสิ้นปีนี้ได้เลยนะ เจ๋งอยู่นะผมอ่ะนัดสุดท้ายแล้วผมนะ อีกนัดหนึ่งครับผม มาครับผม โอเค มากันเลยครับผม เจ๋งอยู่นะผมอ่ะนัดสุดท้ายแล้วผมนะ อีกนัดหนึ่งครับผม มาครับผม โอเค มากันเลยครับผม พี่น้องฮะ โอเคครับผม เป็นไงบ้างผมภูเขาไฟบอกเลยว่าเจ๋งมากเลยนะฮะ เออ ติดใจเลยว่ะดูดิ <laughs> แต่อย่าไปเล่นนะผมแบบว่าเราวางสิ่งของไว้ข้างบนแบบนี้อย่าไปเล่นนะผมเพราะมันอันตรายมากเนอะมากเลยนะผมอันนี้เหมือน พลุสิบบาทเหมือนที่ผมเคยจุดนะเออนะผมแต่อันนี้รู้สึกว่าเสียงดังมากนะผม อันนี้แพ้เท่าไหร่ไม่รู้ละลืมนะ <laughs> ซื้อเยอะผมโอเคใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ